ตองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปิงปองอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงปองมาออกงานนอกค่ะทุกคน ปิงปองแบบมาเจอพริกที่แบบลูกใหญ่มากแล้วก็สมบูรณ์มากค่ะทุกคนเลยอยากถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แบบแตกต่างจากที่แบบเฮาที่ปิงปองไปเก็บมากเลยนะทุกคนอยากให้เห็นมากเลยแบบลูกพริกแบบมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวปิงปองพาไปดูนะคะ ว่ามันใหญ่แค่ไหนค่ะตามปิงปองไปเลยค่ะทุกคนไปกันเลย เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยดูดิ โอ้โหแบบมันคือสมบูรณ์แล้วเนาะเจ๊เนาะตั้งแต่ที่เราทำมาทุกคนดูดิ แบบลูกใหญ่มากใหญ่กว่าเฮาปิงปองอีกอะดูดิทุกคนแบบนี่คือแบบ พริกเผ็ดเกาหลีที่แบบคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แล้วก็แบบเป็นลูกที่แบบ เกรด A ก็ว่าได้นะคะ ทุกคนดูดิแบบโอ้โหใหญ่แบบแตกต่างกันมากค่ะ ดูแบบเมื่อก่อนเฮาเนี้ยมันเป็นเฮามะละกอนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เถ้าแก่เขาก็มาปลูกเป็นพริก โอ้โหแบบ ลูกแบบโอ้ยสิอ่อนหน่วยบักพริกเขาเจ้าคักแฮงเบิ่งค่ะ แบบหน่วยใหญ่แฮง เบิ่ง เนี่ยทุกคน เนี่ยเก็บแบบว่า ไม่ต้องเลือกเลยอ่ะแบบ คือมันแก่ได้ที่หมดแล้วอ่ะทุกคนดูดิ โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆอ่ะดู สวยมากใหญ่มาก นี่เขาเรียกแบบพริกเฉินย่างค่ะพริกเผ็ดเฉินย่าง อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นซุปเปอร์ ที่นี่เขาทำเฉินย่างนะคะ เนี่ยดูดิป๊าดหน่วยบักอย่างใหญ่แหมเบิ่งว่ะ เบิ่ง หน่วยใหญ่แฮง เนี่ยดู เฮาพริกที่นี่ อันนี้น่าจะประมาณกี่เดือนวะเจ๊ต้นเท่านี้ เนี่ยต้นก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะทุกคน ดูดิ เนี่ย ฝั่งนี้คือยังไม่ได้เก็บเลยทุกคนดูดิ โอ้โห แบบใหญ่มาก ป๊าดเบิ่งหน่วยบักพริกแหม เบิ่ง โอ้ยสิอ่อนหน่วยเขาเจ้า หน่วยบักพริกเขาเจ้าแฮงค่ะ ปื๊ดเบิ่งแหมค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่ง ใหญ่บ่โอ้โหบักอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวจะเอาอันบักพริก ของปิงปองเปรียบเทียบให้เบิ่ง ว่ามันใหญ่อีหลีบ่ เบิ่งว่า หน่วยใหญ่แฮงอ่ะเบิ่ง เอ้ยบักอย่างดกเลยค่ะ โอ้ย ตอนนี้อากาศแบบร้อนแฮงอ่ะทุกคน อากาศร้อนร้อน พู้นพี่เราก็เก็บอยู่นั่น เดี๋ยวปิงปองไปเก็บพริกก่อนเด้อค่ะทุกคน ปิงปองเห็นแบบหน่วยมันใหญ่เลยอยากให้เบิ่ง เปิดเบิ่งอะ ใหญ่กว่าที่ปิงปองเคยถ่ายเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ยเก็บแบบบ่ต้องเลือกเลยเบิ่งอะ บ่ต้องบีบเบิ่งบ่ต้องจับเบิ่งว่าแก่หรืออ่อน เนี่ยเราก็เก็บเลย ง่าย เพราะว่ามันแก่แล้ว เขาปล่อยไว้เต็มแบบปล่อยไว้เต็มที่อะแต่เขามาเก็บ เบิ่งว่า โอ้ยเก็บหน่วยแบบนี้ เก็บ มันชั่วโมงหนึ่งก็เต็มเลยค่ะ เบิ่ง เนี่ย เฮ้ย อันนี้ปิงปองมาออกงานนอกมาเก็บของ หมู่เฒ่าแก่เพิ่นค่ะ เพิ่นให้มาซอย เก็บเพราะว่าเพิ่นสิ อยากได้บักพริกไวๆนะคะ ช่วงนี้บักพริกมันแพง เขาเจ้าเลยให้มาซอย ปื๊ดอยากบ่ว่า อยากมาซอยซุมื้อเลยบักพริกแบบนี้เก็บมันแรงเลยค่ะ เบิ่ง โอ้ยอากาศก็ร้อนค่ะ เบิ่งแดดติล่ะ เราก็ เปิดแต่หน้าต่างเทิงๆข้างๆก็ปิดเบิดบ่มีลมเข้า หายใจก็บ่ออก นี่ค่ะ เก็บบักพริก พริกเผ็ดเกาหลี เอ้ยหน่วยใหญ่แรงอีหลีค่ะ เอานี่ เถ้าแก่นี่ เบิ่ง เนี่ยค่ะแบบ เราบ่ต้องแบบคอยคลำเบิ่งเลยเดะ ว่าบักพริกย้านบักพริกอ่อนบักพริกแก่เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยไว้เต็มที่แล้วมันก็แก่เบิดแล้วนะค่ะ เบิ่ง อันนี้คือหน่วยน้อยของเพิ่นแล้วเดะนี่ เราก็เก็บอยู่จั่งซี้เบิดมื้อเลยค่ะ ได้ออกมาออกเก็บบักพริก เก็บบักพริกอยู่จั่งซี้เบิดมื้อ จนเลิกงาน โอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้ร้อน ร้อนหลายค่ะ เหงื่อแตกเต็มอยู่ นี่ ปื๊ดเบิ่งว่ะ เบิ่งหน่วยบักพริก ใหญ่แรงค่ะเบิ่งป๊าดบักพริกเผ็ด เฮานี่สมบูรณ์สุดแล้วแหละ ในบรรดาอันแถวนี้ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมาก็บ่เคยเห็นบักพริกหน่วยใหญ่ปานนี้ค่ะทุกคน โอ้ย อากาศก็ร้อน ใจสิขาดแล้ว เดี๋ยวปิงปองขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่เด้อค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อค่ะ